เทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมที่จัดขึ้นที่หาดใหญ่บ้านเรา วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการไปตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะที่เวทีกลางโรงเรียนศรีนครมูลนิธิอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายดลเดชพัฒนรัตน์พร้อมด้วยกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลาผู้บริหารสมาคมชาวจีนพ้นทะเลนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมกัน เปิดพิธีนะคะมีการจุดพลุจุดประทัดติดต่อกันหลายล้านนัดทีเดียวค่ะเสียงดังกึกก้องไว้ทั่วบริเวณนะคะเพื่อเป็นการร่วมกันเฉลิมฉลองปีใหม่จีนอย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวจีนค่ะสำหรับตรุษจีนหาดใหญ่จัดขึ้นตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วมีกิจกรรมต่างๆของนักเรียนนักศึกษาค่ะการแสดงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนการประกวดมิสหาดใหญ่ไชนีส สองพันสิบแปด นะคะการประกวดหนูน้อย Chinese Kid ค่ะมีนักร้องนักแสดงนะคะมาให้ความบันเทิงมีการแสดงเชิดสิงโตจากจังหวัดนครสวรรค์ด้วย ขณะที่บรรยากาศการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าย่านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางมาพักผ่อนกันเป็นจำนวนมากค่ะส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะคะก็ถือโอกาสจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าราคาถูกตามแหล่งช้อปปิ้งต่างๆในเมืองหาดใหญ่ค่ะก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียวละค่ะ